ทำอย่างไรให้เขารักเรา ตอนที่หนึ่ง ความรักไม่ใช่เวทมนต์ แต่คือเคมีในสมอง หลายคนคิดว่าความรักเป็นเรื่องของโชคชะตา หรือเวทมนต์บางอย่างที่ทำให้หัวใจสองดวงมาพบกัน แต่แท้จริงแล้ว ความรักคือปฏิกิริยาเคมีในสมองที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก เมื่อเราพบใครบางคนที่ทำให้ใจเต้นแรง สมองของเราจะหลั่งสารที่ชื่อว่าโดปามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ความตื่นเต้น และการคาดหวัง มันทำให้เรารู้สึกว่าอยากเจอเขาอีก อยากคุย อยากใกล้ และเมื่อเราเริ่มได้พูดคุย ได้สบตา ได้หัวเราะด้วยกัน สมองก็จะหลั่งออกซิโทซิน สารแห่งความผูกพันและความไว้วางใจ เพราะฉะนั้นความรักเริ่มต้นจากสมองก่อนจะลงมาที่หัวใจเสมอ ตอนที่สอง ถ้าอยากให้เขารักเรา ต้องเริ่มจากทำให้สมองของเขารู้สึกดี สมองของคนเราจำสิ่งที่ให้ความรู้สึกดี ได้ดีกว่าสิ่งใดทั้งหมด ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยู่ใกล้ใคร แล้วเขารู้สึก สบายใจ อบอุ่น เป็นตัวเองได้ ไม่ต้องระวังคำพูด สมองเขาจะเริ่มจดจำว่า เวลาอยู่กับคนนี้ ฉันมีความสุข และพอสมองจำแบบนั้นบ่อยๆ ความรู้สึกนั้นจะกลายเป็นความผูกพันโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นอยากให้ใครรักเรา อย่าเริ่มจากความพยายามจะอิมเพรสเขา แต่เริ่มจากทำให้เขารู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่ใกล้เรา พูดง่ายๆก็คือ ให้เขายิ้มได้ทุกครั้งที่เห็นเรา เท่านี้สมองเขาก็เริ่มจดจำชื่อเราไว้ในส่วนของความสุขแล้ว ตอนที่สาม สมองรักความคุ้นเคย หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องทำให้ดูน่าค้นหาอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆ สมองคนเราชอบความคุ้นเคย เรียกว่า mere exposure effect คือยิ่งเราเห็นหน้าใครบ่อยๆ ฟังเสียงใครบ่อยๆ สมองจะยิ่งรู้สึกปลอดภัยกับคนนั้นโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นการอยู่ในชีวิตเขาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องมาก แต่มีคุณภาพสำคัญมากกว่าการหายไปแล้วโผล่มาพร้อมดอกไม้ใหญ่ๆ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น ทักทายเขาอย่างจริงใจทุกวัน ส่งข้อความเล็กๆว่า ดูแลตัวเองนะ หรือแค่ยิ้มให้เขาในวันที่เขาดูเหนื่อย สมองจะจดจำความคุ้นเคยเหล่านี้ไว้ เหมือนเส้นทางประจำที่มันอยากเดินกลับไปเสมอ ตอนที่สี่ อย่าพยายามให้เขารัก แต่ให้เขารู้สึกมีค่าเมื่ออยู่กับเรา หนึ่งในความต้องการพื้นฐานของสมองมนุษย์คือ อยากรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ถ้าเราเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาดีขึ้นเมื่ออยู่กับเรา ไม่ว่าจะด้วยคำพูด การให้กำลังใจ หรือแค่การฟังอย่างตั้งใจ สมองเขาจะหลั่งสารโดปามีนและเซโรโทนินทำให้รู้สึกภูมิใจและมีความสุข เขาจะอยากอยู่ใกล้เรา ไม่ใช่เพราะเราเก่งกว่า แต่เพราะเราทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่า คนเรามักตกหลุมรักคนที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากกว่าคนที่แค่สวยหรือหล่อ ตอนที่ ห้า จงเป็นกระจกสะท้อนที่ดี มีคำกล่าวว่า เรามักรักคนที่สะท้อนตัวตนที่ดีที่สุดของเราออกมา เพราะในสมองเรามีระบบหนึ่งชื่อว่า Mirror Neuron ระบบประสาทที่ทำให้เรารับรู้ความรู้สึกของคนตรงหน้า เมื่อเราอยู่กับใครที่เข้าใจเราจริง ๆ ยิ้มเมื่อเรายิ้ม เศร้าเมื่อเราเศร้า สมองจะหลั่งสารออกซิโทซินที่สร้างความไว้วางใจทันที ดังนั้น อยากให้เขารักเรา อย่าพยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่จงเป็นกระจกที่สะท้อนให้เขาเห็นว่า ตัวเขาน่ารักเพียงใดเมื่ออยู่กับเรา ตอนที่ หก พลังของการฟัง การฟังอย่างตั้งใจคือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังต่อสมองอีกฝ่ายว่า คุณสำคัญนะ ฉันใส่ใจคุณจริง ๆ สมองของเราจะตอบสนองต่อความสนใจจากผู้อื่น ด้วยการหลั่งโดปามีนและออกซิโทซิน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนเราถึงชอบคนที่ฟังเรามากกว่าคนที่พูดเยอะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้เขารักเรา จงฟังเขาด้วยหัวใจ มากกว่าพูดด้วยปาก ตอนที่ เจ็ด รอยยิ้มคือภาษาของสมอง นักวิทยาศาสตร์พบว่า แค่เห็นรอยยิ้มจริงใจ สมองคนเราก็หลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งทำให้รู้สึกผ่อนคลายทันที ถ้าคุณยิ้มให้ใครด้วยความรู้สึกอบอุ่นจริง ๆ สมองของเขาจะเริ่มจดจำใบหน้าคุณในฐานะ พื้นที่ปลอดภัย ลองคิดดูสิ เมื่อเขาเครียดหรือเหนื่อย แล้วนึกถึงหน้าเราพร้อมรอยยิ้มที่จริงใจ เขาจะรู้สึกดีขึ้นโดยอัตโนมัติ และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความรัก ตอนที่ แปด อย่าพยายามเป็นคนในฝันของเขา แต่จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด สมองของคนเราจับได้ทันทีว่า ใครจริงหรือปลอม เพราะสมองส่วนอะมิกดาลาทำหน้าที่ตรวจจับสัญญาณความไม่จริงใจ ดังนั้นการพยายามปรับตัวจนไม่เหลือตัวตน จะยิ่งทำให้สมองอีกฝ่ายไม่สบายใจโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน ถ้าเราเป็นตัวเองอย่างมั่นใจ สมองเขาจะรับพลังนั้น และรู้สึกปลอดภัย คนเรามักตกหลุมรักคนที่สบายใจจะเป็นตัวเองด้วย มากกว่าคนที่พยายามทำให้เราชอบ ตอนที่ เก้า เวลาคือเพื่อนของความรักไม่ใช่อุปสรรค สมองต้องใช้เวลาในการสร้างสายสัมพันธ์ทางเคมี ออกซิโทซินไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันค่อยๆเพิ่มขึ้นจากการมีประสบการณ์ร่วมกัน เช่น ได้ผ่านช่วงเวลายากลำบาก ได้หัวเราะ ได้เข้าใจผิดและให้อภัยกัน ทุกครั้งที่เราผ่านอะไรด้วยกัน สมองทั้งคู่จะสร้างความทรงจำร่วมที่ทำให้รู้สึกใกล้ชิดมากขึ้น อย่ารีบ อย่ากลัวเวลา เพราะความรักที่แท้จริงไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความลึก ตอนที่ สิบ ความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการปล่อยให้เขาเติบโต สมองของคนเราจะต่อต้านเมื่อรู้สึกถูกบังคับหรือควบคุม แต่จะเปิดใจเมื่อรู้สึกว่า ฉันยังเป็นตัวเองได้ แม้มีเขาอยู่ในชีวิต ดังนั้น อย่าพยายามผูกมัดจนแน่น แต่ให้พื้นที่ที่ทำให้เขาอยากกลับมาเอง ยิ่งคุณปล่อยให้เขาเป็นตัวเองมากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งอยากอยู่กับคุณนานเท่านั้น ตอนที่ สิบเอ็ด ความรักที่แท้คือการให้โดยไม่ต้องขอ สมองคนเรามีศูนย์กลางความสุขที่เรียกว่า Nucleus accumbens ซึ่งจะทำงานแรงที่สุดตอนที่เราให้ ไม่ว่าจะให้เวลา ให้กำลังใจ หรือให้ความเข้าใจ เมื่อเราทำดีต่อใครโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน สมองจะจำได้ว่า เราเป็นคนที่ให้ความสุข และอีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้ง โดยไม่รู้ตัวเลยว่าทำไม ตอนที่ สิบสอง พลังของความเงียบและสายตา บางครั้งเราไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่สบตาอย่างเข้าใจ สมองอีกฝ่ายก็จะตีความว่า เราสื่อใจถึงกัน เพราะดวงตาคือช่องทางสื่อสารตรงถึงสมองส่วนอารมณ์ การมองด้วยแววตาอบอุ่นและนิ่ง เป็นการกระตุ้นให้สมองหลั่งออกซิโทซิน มันเหมือนสัญญาณไร้เสียงที่บอกว่า เธอปลอดภัยอยู่กับฉันได้ และบ่อยครั้ง นั่นคือช่วงเวลาที่ความรักเริ่มต้นโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย ตอนที่ สิบสาม เมื่อเขาไม่รักเรา สมองเราจะทำอย่างไร บางทีเราทำทุกอย่างดีแล้ว แต่เขาอาจยังไม่รู้สึกเหมือนกัน อย่าลืมว่า สมองแต่ละคนมีลวดลายความรักไม่เหมือนกัน บางคนต้องการเวลา บางคนต้องการระยะห่าง สิ่งสำคัญคือ อย่าพยายามบังคับให้เขารัก เพราะสมองไม่ชอบความกดดัน มันจะยิ่งปิดกั้นความรู้สึก จงเป็นความอบอุ่นที่อยู่ใกล้ๆอย่างสม่ำเสมอ เพราะบางครั้ง ความรักไม่ได้เกิดจากแรงดึงดูดทันที แต่มาจากความสงบที่ค่อยๆเติบโตในใจอีกฝ่าย ตอนที่ สิบสี่ ความรักที่มีอิทธิพลจริงๆ ไม่ใช่เพราะสวย หล่อ หรือรวย แต่มาจากพลังพิเศษที่ชื่อว่า ความจริงใจ เมื่อเราจริงใจ สมองอีกฝ่ายจะรับรู้โดยอัตโนมัติ เพราะคลื่นพลังงานทางอารมณ์ emotional frequency จะส่งผ่านกันได้จริง และคนที่เรารักจะรู้ได้โดยไม่ต้องพูดเลยว่า เรารักเขาจริง ตอนที่ สิบห้า รักแท้เริ่มจากเรารักตัวเอง สุดท้ายนี้ ถ้าอยากให้ใครรักเรา เราต้องเริ่มจากรักตัวเองให้เป็น เพราะถ้าเรายังไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง สมองของเราจะส่งสัญญาณขาดออกไป และคนอื่นจะรับรู้ได้โดยไม่ต้องพูดเลยว่า เรากำลังขาดบางอย่าง แต่ถ้าเรามีความสุขกับตัวเอง ยิ้มง่าย ใจดี มีชีวิตที่มีความหมาย สมองเราจะปล่อยคลื่นพลังที่ดึงดูดคนประเภทเดียวกันเข้ามา เพราะความรักแท้ ไม่ใช่การหาคนมาทำให้เราสมบูรณ์ แต่คือการเจอคนที่เราจะสมบูรณ์ไปด้วยกัน บทส่งท้าย เมื่อเข้าใจสมองก็จะเข้าใจหัวใจ สุดท้ายความรักไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย มันคือผลลัพธ์ของเคมีในสมองที่ถูกกระตุ้นด้วยความอ่อนโยน ความเข้าใจ ความคุ้นเคย และความจริงใจ ใครที่เข้าใจสมองของคนรักได้ ก็จะเข้าใจหัวใจเขาได้ลึกที่สุด เพราะสิ่งที่ทำให้เรารักกัน ไม่ใช่คำพูดสวยหรู ไม่ใช่รูปโฉม แต่คือความรู้สึกปลอดภัย ที่สมองอีกฝ่ายมีทุกครั้งเมื่ออยู่กับเรา และนั่นคือความรักที่แท้จริง